อาดันเต้คันเทเบเล่สวัสดีค่ะ และวันนี้เราก็มา Mini Plan with me กันนะคะ รอบนี้เป็นการทำ lesson plan ที่ไม่เคยทำมาก่อนคือ scrapbooking เบาๆค่ะ ซองนี้คือซอง A Grains รสมัทฉะเอสเปรสโซ่นะคะ ซองนี้ไม่ได้ซื้อเองนะคะ เป็นรุ่นพี่ที่เป็นลูกศิษย์ของน้ำหวานอีกทีเนี่ยเขาก็ซื้อมาฝากค่ะ น้ำหวานเห็นปุ๊บก็อู้ซองมันน่ารักดีนะคะ ก็เลยแกะแล้วเอาตัวไส้ข้างในออก ตั้งใจว่าจะแยกชิ้นส่วนของซองนี้เพื่อสองประสงค์ค่ะ จุดประสงค์ที่หนึ่งก็คือวันนี้เลยนะคะ ที่จะดึงบางส่วนออกมาตกแต่งส่วนที่เป็น lesson plan ใน Plan with me ของน้ำหวานค่ะ แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือเดี๋ยวน้ำหวานขอถ่ายสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวคงจะทำเป็น journal ค่ะ ตอนนี้นะคะน้ำหวานก็ลองทานสองสามครั้งแล้วค่ะ รอบแรกก็ลองไปแช่กับตัวโปรตีน shake นะคะ อิ่มมาก อิ่มจัดจัดอิ่มเกินไป รอบสองค่ะ เอาไปกินกับน้ำเต้าหู้นะคะ มันก็เหมือนจะเข้าเหมือนจะไม่เข้า คือรู้สึกถึงความรักสุขภาพไปนิดนึงอะค่ะ แล้วก็รอบที่สามนะคะน้ำหวานลองกินกับนมอัลมอนด์ค่ะ นี่ใช้ได้อยู่นะ คราวนี้มาดูที่ lesson plan นะคะ วันสอบทฤษฎีของนักเรียนน้ำหวาน ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ประทับใจมาก แล้ว to do list ที่น้ำหวานตั้งเอาไว้นะคะ ก็ติ๊กติ๊กทุกอย่างครบหมดแล้วนะคะ มีระบายสีเพิ่มเติมนิดหน่อยค่ะ คราวนี้มาดูสัปดาห์นี้ของเรากันดีกว่าค่ะน้ำหวานก็ตั้งใจว่าจะแปะตัวกราโนล่านะคะ สักเสี้ยวเดียวพอค่ะ ถ้าแปะอันเดียวกลัวน้องจะเหงาค่ะ ก็เลยตัดฉลาก nutrition fact ไปด้วยนะคะ ให้มันอยู่ด้วยกันค่ะ ทั้งสองตัวนี้แค่ตกแต่งเท่านั้นไม่ได้มีส่วนอันใดเพื่อจะมาช่วยในการจดเลยนะคะ trim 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 เสร็จแล้วก็เตรียมตัวแปะค่ะน้ำหวานทากาวไปก่อนล่วงหน้าทั้งสองอันนะคะ เสร็จแล้วเอามาซ้อนกันค่ะ แล้วค่อยแปะทีเดียวไปแบบนี้เลย หัวข้อหัวข้อหัวข้อน้ำหวานได้สติกเกอร์ตัวนี้มานะคะเป็นสติกเกอร์ที่มาจาก มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ค่ะ มันเป็นสี Metallic Gold นะคะ ภาพที่หวานให้ดูเมื่อตะกี้นะคะ รูปดอกทานตะวัน อันนั้นไม่ได้เป็นต้นแบบหรืออะไรนะ แต่เหมือนกับว่าอยากจะให้ vibe มันเป็นประมาณประมาณนั้นนะคะ ซึ่ง spoil ตอนจบว่าก็ไม่ได้อยู่ แม้ว่าจะเขียนคำว่า lesson plan นะคะ แต่ว่าในสัปดาห์ที่น้ำหวานทำนั้นนะคะ น้ำหวานยังเป็นช่วงวุ่นวายกับเรื่องของการสอบนะคะ เพราะฉะนั้นยังเป็น to do list เหมือนเดิมค่ะ เพียงแต่ว่า to do list รอบนี้มันจะไม่ใช่แค่การสอบของสัปดาห์นี้ แต่น้ำหวานนะจำเป็นต้องเริ่มวางแผนกับนักเรียนบางคนนะคะว่า plan ในปี สองพันยี่สิบสาม จะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นน้ำหวานก็เลยตีตารางเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนที่เป็นสีชมพูทึบๆจะเป็นของปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ แล้วก็ที่เป็นสีเขียวโปร่งๆสำหรับปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ตรงที่เป็นสีเนื้อกลมๆนะคะน้ำหวานก็เอามาจากตัว packaging ของ Not a Grains นะคะ ว่าจะเป็นกลมๆสีเนื้อ แล้วเราค่อยเขียนหัวข้อด้วยอักษรแบบ calligraphy นะคะ คราวนี้ด้วยความที่น้ำหวานนั้นไปแปะอย่างอื่นเข้าไปแล้วนะคะ ก็เลยต้องเขียนรายละเอียดนิดนึงค่ะว่ามันจะมีพื้นที่เหลือไหม ถ้าไม่เหลือจริงๆ ก็คงจะเอาอย่างอื่นมาแปะเสริมนะคะ ช่วงปลายปีแบบนี้นะคะน้ำหวานก็จะมีงานเยอะๆ แล้วมึนๆแบบนี้ค่ะ มันทั้งเอ่อคิดถึงเด็กของปีนี้ plan ของปีหน้า และปีนี้มันก็พิเศษขึ้นมา เพราะว่าอย่างแรกน้ำหวานเริ่มมี adult student มากขึ้นนะคะ คือนักเรียนที่อายุมากกว่าน้ำหวาน แต่ก็เริ่มมาเรียนเปียโน หรือว่ามาฟื้นที่เคยเรียนมาก่อนนะคะ มีตัวจิ๋วค่ะ ซึ่งการสอนตัวจิ๋วนี้จะท้าทายมากค่ะ เพราะว่ามันจะมี ประเด็นเรื่องของพวกพัฒนาการความเข้าใจและตัวเราเองที่ทำยังไงที่จะสื่อสารเรื่องยากอะให้มันฟังดูง่ายที่สุดอะค่ะเพราะจริงๆแล้วตัวจิ๋วทั้งหลายเนี่ยค่ะเขามีศักยภาพเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่ามันท้าทายที่ครูนี่แหละว่าดึงได้ไหมดึงให้เขาไม่ได้กดดันด้วยนะแต่เขารู้สึกสนุกในการดึง potential ตัวเองออกมา และเมื่อขึ้นชื่อว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีชีวิตจิตใจเป็นของตัวเองนะคะ มันไม่มีสูตรตายตัว มันไม่ใช่ว่าอ๋อเด็กวัยนี้ใช้สูตรนี้เท่านั้นอะไรเงี้ยเราต้องเรียนรู้ที่ตัวเขาแล้วก็ต้องมานั่งคิดหัวแตกของเราว่าเอ๊ะทำยังไงจะสื่อสารรู้เรื่องกันดีนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตรงที่เป็นสีเขียวในมุมขวาล่างอะค่ะน้ำหวานจะจดเป็นหัวข้อค่ะว่าน้ำหวานอย่าลืมลองใช้วิธีนี้ดูแล้วก็มีพวกแพลน B เอาไว้นะคะเผื่อสื่อสารก็ไม่เข้าใจ ซึ่งส่วนนั้นเดี๋ยวน้ำหวานจะมาเขียนที่หลังนะคะ หลังจากปิดกล้องไปแล้วนะตกแต่งอีลูกจุกจิกอีกสักหน่อยนะคะ เพื่อให้น้องดูไม่ค่อยโล่งแล้วก็เสร็จสมบูรณ์ค่ะ